สหกรณ์จังหวัดตรัง จัดกิจกรรมเปิดกระปุกเงินออม และปิดโครงการ Fin D Happy Life เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2565 นายสมศักดิ์ บุญโยม สหกรณ์จังหวัดตรัง เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเปิดกระปุกเงินออม และปิดโครงการ Fin D Happy Life ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง โดยมีบุคลากรเข้าร่วมโครงการ Fin D Happy Life ตลอดทั้งโครงการ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 25 มีนาคม 2565 รวมระยะเวลา 4 เดือน จำนวน 50 คน แยกเป็น Fin Trainers จำนวน 3 ราย กลุ่มเข้มข้น End User จำนวน 33 ราย กลุ่มทั่วไป Awareness จำนวน 14 ราย ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง ชั้น 2 อาคารใหม่ โครงการ Fin D Happy Life เป็นโครงการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยริเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2562 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับพฤติกรรมและสร้างทักษะทางการเงินให้แก่กลุ่มคนวัยทำงาน ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยจะดำเนินการฝึกอบรมเป็นพี่เลี้ยงให้กับตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ตัวแทนเหล่านั้นกลับไปเป็นวิทยากรทางการเงินประจำหน่วยงาน หรือที่เรียกว่า Fin Trainer ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง มี Fin Trainer จำนวน 3 ราย ได้แก่ นางสาวอมรรัตน์ เกื้อนุ่น นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 นายกัน เกาะแก้ว เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโส สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 นางสาวสุคนธ์ อินขัน นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 และทำหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ด้านการวางแผนทางการเงิน และการบริหารจัดการหนี้ การจัดกิจกรรมกระตุ้นพฤติกรรม ติดตามผล และรายงานผลของบุคลากรในสำนักงาน โดยที่ผ่านมาทางโครงการได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 นางสาวอุไรรัตน์ พรหมหนู นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสหกรณ์จังหวัดตรัง เป็นประธานมอบกระปุกออมสิน ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ Fin D Happy Life ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง กลุ่มเข้มข้น End User หลังจากได้ทำแบบสำรวจสุขภาพทางการเงินรายบุคคลแล้ว พร้อมเข้าสู่ขั้นตอนให้ความรู้การวางแผนทางการเงิน และการบริหารจัดการหนี้ระยะเวลา 4 เดือน โดยกลุ่มเข้มข้น เลือกกิจกรรมส่งเสริมการออม นัดหมายเปิดกระปุกร่วมกันเดือนละ1ครั้ง พร้อมทั้งชวนผู้เข้าร่วมอบรม แบ่งปันเทคนิคการออมที่นิยม กำหนดรางวัลผู้ที่มีจำนวนเงินออมสูงสุด1รางวัล รางวัลเทคนิคการออมที่โดนใจสหกรณ์จังหวัด1รางวัล เป้าหมายเพื่อให้เกิดการออมทำให้สามารถวางแผนเรื่องการเงินได้อย่างชัดเจน โดยฟินเทรนเนอร์สชี้แจงความเป็นมาแผนงานกิจกรรมโครงการฟินดีแฮปปี้ไลฟ์แก่บุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง เพื่อให้ความรู้ด้านการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล ในโอกาสนี้สหกรณ์จังหวัดตรังได้มอบรางวัลผู้ที่มีจำนวนเงินออมสูงสุด1รางวัล ได้แก่นายจรวยภูมิชาติ รางวัลเทคนิคการออมที่โดนใจสหกรณ์จังหวัด 6 รางวัล ออมก่อนใช้มีเป้าหมายในการออม ได้แก่ นางสาวสดใสพลสัง นางกิติพรบุญปาน นางสาววารินสุขการ นายพงษ์พันธ์ขาวคง นางสาวยนต์พิลักษ์สุวรรณศิลป์ นายจรวยภูมิชาติ สหกรณ์จังหวัดตรัง กล่าวเพิ่มเติมว่า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นกิจกรรมโครงการฟินดีแฮปปี้ไลฟ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ขอให้บุคลากรและครอบครัวได้ออมอย่างต่อเนื่องต่อไป และมีการวางแผนทางการเงิน การบริหารจัดการหนี้ รู้เท่าทันกลโกงต่างๆ และขยายผลสู่สถาบันเกษตรกรในจังหวัดตรังต่อไป